สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะฮะ Grand Filano นะครับผม ตัวท็อปนะฮะ ตัว ABS นะครับ คันนี้นะ คันนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นรถผมเองใช้งานเองนะครับ รถเจ้าของขายเองเลย ตัวรถชุดสีสวยนะครับ อาจจะมีร่องรอยขีดข่วนนะครับ ตามการใช้งานเล็กน้อยนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ เป็นรอยข่วนทั่วไปนะฮะ ไม่ใช่รอยถลอกล้มนะครับผม ยางหน้าหลังดอกเต็มนะครับ ระบบเบรก ABS ทำงานปกติหมดนะครับผม เป็นตัวรีโมทนะครับ ตัวนี้ สวยมากๆนะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ บรอนซ์เงิน จะเป็นสีด้านนะฮะ สวยงามนะครับ คันนี้ประหยัดมากเลยนะครับผมใช้เติมน้ำมัน100ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผม ประหยัดมากคันนี้นะ หน้าปัดไมล์สวยๆเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งมา 11,000 โลนั่นเองนะครับผม ไมล์ไม่เยอะนะฮะ ผมใช้งานเองเลย เครื่องยนต์เดิมๆนะครับผม ข้างเดิม เครื่องเดิม ไม่มีดัง ไม่มีควันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะฮะ ไฟหน้าเป็น LED นะครับผม สีนี้สวยมากนะครับ ตอนกลางคืนนี่เด่นเลยนะฮะ โดยรวมคันนี้สวยสะอาดดีนะฮะ ใครได้ไปผมว่าคุ้มนะ ตัวท็อปด้วยนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดนะครับ อยู่ที่ 45,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ